มันก็หลายปีเนาะแต่สาวอะสาวจะอายุ63เนี่ย ก็มันก็ถ่ายไม่สะดวกเนาะกินนู่นกินนี่มันก็ไม่ค่อยจะถ่าย4-5 วันก็ถ่ายที3 วันถ่ายทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นลมเหงื่อแตกเต็มตัวหมดอะอยู่ในห้องน้ำเหงื่อแตกคานออกมาเลย มันถ่ายไม่ออกมันก็ปวดก้นปวดท้องปวดเนี้ยปวดหมดอะทรมานมากที่ตูดจะฉีกด้วยซ้ำไป เลือดไหลเลยอะแต่ยังดีที่ไม่เป็นริดสีดวงอะเวลาเรากินไอ้ Harper7 นี่เข้าไปมันจะถ่ายออกมามันก็จะเป็นสีไม่ออกเหลืองเท่าไหร่มันจะเป็น แบบสี ออกจะขุ่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันถ่ายมันล้างออกมาใช่ไหมคะมันก็จะเป็นขุ่นๆคือมันจะมันๆอะ แล้วเวลาเราใช้ต่อเนื่องใช่ไหมใช้ต่อเนื่องเสร็จพอมาอีก มันทีนี้มันจะเป็นสีเหลืองๆแล้ว
รูปทรงสวยไหมครับเหลืองๆรูปทรงสวยไหม
เริ่มทรงสวย <laughs> เหลืองๆดี กินตัวเนี้ยมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกโล่งรู้สึกสบายตัว ทีก็กินตอน6 โมงเช้ามั่งอะไรมั่งท้องว่างๆกินเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ถ่ายดีเหมือนกัน มันก็ไม่เป็นลมไม่เป็นไรแล้วทีนี้ตอนแรกมันจะเป็นแต่ก็ปวดหลังนะถ้าเวลาถ้าเราถ่ายไปแล้วหลังตรงนี้เราจะไม่ปวดนะ มันแบบเหมือนขี้ไปอยู่บนหลัง <laughs> เหมือนไปอยู่เงี้ยถ้าเวลาเราถ่ายเรากินแล้วเราถ่ายออกไปหมดแล้วเงี้ยมันก็ไม่ปวดหลังนะ ใครที่มีระบบขับถ่ายไม่ดีให้รับประทาน Harper7 ค่ะ <laughs>